เริ่มแรกให้เราเร่ง master ก่อนนะครับเร่ง master พอเราเร่ง master ประมาณนึงปุ๊บเนี่ยก็คือไฟมันวิ่งแล้วแสดงว่าสัญญาณเรามาแรงแล้ว เราปรับได้ตามชอบนะครับ อยากได้ลึกๆก็หมุนมานี่ ถ้าหมุนอย่างนี้แล้วยังลึกไม่พอนะครับก็ ยกด้านหลังขึ้นนะครับ ยกเบสตัวนี้ขึ้น เบสก็จะลูกใหญ่ พอเราแต่งได้เสร็จสรรพหมดแล้ว แล้วก็ มาคุมตรงนี้เอาเวลาเราจะเปลี่ยนเพลงแล้วก็มาคุมตรงนี้เอา
ช่องทางการติดต่อนะครับ อันนี้จะเป็น QR code Line นะครับ สามารถสแกนแล้วก็แอดไลน์สอบถามสินค้าได้เลยครับ
มาแล้ว สวัสดีครับพบกับผมช่างสันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวปรีครอส4ทางตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว SC 2026นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดว่ากันในคลิปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวปรีครอส4ทางนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น SC 2026 นะครับ อันนี้ก็ ออกก่อนเลยนะ <laughs> รีบนะครับ พอดีมีลูกค้าสั่งก็เลย ไหนๆก็มีลูกค้าสั่งแล้วก็ ทำออกขายก่อนปีหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัวที่ ถือว่าแนว ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แนวแรงเลยแหละนะครับ ตัวนี้ นะครับ มันได้แทบทุกแนวนะครับ เป็นตัว 4 ทาง เป็นตัว 4 ทาง 2 ไมค์นะครับ ก็ถ้าดูเผินๆก็จะเหมือนตัว SC 2021 เลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่น 4 ทางนะครับ ตัว SC 2021 จะเป็นตัว 3 ทางนะครับ แยกเบส แยกกลาง แยกแหลมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแยกเบส แยกกลาง แยก horn แยกแหลมอิสระเลยนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็น pre-tone pre-tone ก็คือ ให้ตั้งไว้กลางทั้งหมดนะครับ นี่เลย ตั้งไว้กลางทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น master master คุมเสียงทุกอย่าง pre ผมทุกรุ่นนะครับ ถ้าเป็นหน้าตาแบบเนี้ย หรือว่าหน้าตาแบบไหนก็แล้วแต่แหละ นะครับ ลูกค้าหลายท่านบอกว่าทำไมไฟไม่วิ่งก็คือ เวลาลูกค้าเร่งเนี่ย เร่งตรงนี้นิดเดียวเอง แล้วไปเร่งตรงนี้แรงนะครับ ไฟมันไม่วิ่งยังไม่พออีก เสียงมันยังไม่ออกนะครับ ถ้าทำอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้เวลาลูกค้าใช้งานเนี่ย ในโทรศัพท์หรือในโน้ตบุ๊กนะให้เร่งสุดเลย แล้วก็มาเร่ง master ตรงนี้ เนี่ย ให้ดูไฟมันวิ่งนะครับ เนี่ย ถ้าไฟมันวิ่งประมาณนี้ก็แสดงว่าสัญญาณมาแรงแล้วนะครับ แล้วเราค่อยไปเร่งลดตรงนี้เอา นี่ เนี่ย เราแต่งเสียงได้สมบูรณ์หมด เราค่อยมาคุมตรงนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำรายละเอียดครับ เป็นตัว SC 2026 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ต้อนรับ ปี 2026 นะครับ อันนี้ก็ออกก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับ มีลูกค้าสั่งนะครับ ก็ถือว่า จับมารีวิวเลยนะครับ ก็จะมีไฟให้เลือก 2 แบบเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเขียวนะครับ สายเขียวนะครับ ส่วนแถวตัวล่างเนี่ยจะเป็นตัวไฟสีน้ำเงินนะครับ ลูกค้าอยากจะได้ไฟแบบไหนสั่งได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นไฟสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นไฟสีเขียว2ตัวบนเนี่ยเขียวนะครับ เขียวตามนี้เลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบแนวเขียวๆก็สั่งได้นะครับ สีเขียวนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ แล้วก็ วงจรนะครับ วงจรก็จะเป็นของผมเองทั้งหมดเลยนะครับนี่ นะครับ อะไหล่คุณภาพนะครับ แล้วก็อะไหล่เบอร์ IC ผมไม่ได้ลบนะครับ IC ไม่ได้ลบเบอร์เลยนะครับ เป็นเบอร์2068นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นTL 084 หรือ 074 ก็ใส่ได้หมดนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแจ็ค2แบบให้ครับ ส่วนด้านหลังผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูรายละเอียดก่อนว่า ตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับทำหน้าที่ยังไงนะครับสรรพคุณมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ อันนี้จะเป็น pre-tone อันนี้จะเป็น cross แหลม cross horn cross กลาง cross เบสวันนี้ผมจะลองสาธิตแค่3ทางนะ ส่วน4ทางก็เหมือนกันหมดแหละ ลูกค้าจะไปต่อ horn ก็ได้ ไม่ต่อ horn ก็ได้นะครับ ตัว4ทางเนี่ย ลูกค้าสามารถเล่น3ทางได้4ทางได้ ไม่จำเป็นต้องว่าเล่น4ทางเลยนะครับ ส่วนท่านไหนไม่มี horn ก็ เล่นแค่กลาง เบสกลางแหลมจบนะครับ horn ไม่ต้องต่อก็ได้นะครับ ส่วนแถวล่างนะครับ ตัวนี้สามารถเสียบไมค์ได้2ตัวนะครับ ก็ อันเดียวกับตัว 2021 เลยนะครับ เพียงแค่ต่างแค่ชุด cross นะครับ ชุด cross จะคนละตัวกันนะครับ ชุดไมค์อันเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเร่งลดไมค์1ไมค์2นะครับนี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เร่งลดไมค์1ไมค์2ตรงนี้ เวลาเราใช้งานไมค์ให้เรากดเข้าตรงนี้นะครับ กดนิ้วเข้าไปนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ให้กดออกนะครับ ตัวนี้เร่งไมค์1ไมค์2ตัวนี้ปรับทุ้มไมค์ปรับกลางแหลมไมค์ตัวนี้ master ก็คือ master MC ก็คือเวลาเรา ถ้าเกิดว่าไมค์มันแรงไปเนี่ย เราก็สามารถมาคุมตรงนี้ได้นะครับ นี่ มันจะมีตัวเร่งลดเสียง2ชุดนะครับ สำหรับชุดไมค์นะ ถ้าเกิดว่าเร่งตรงนี้แรงแล้วแต่ไมค์ยังเบานะครับ ก็ให้ไม่เร่งตรงนี้สุดเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ปรับได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Echo นะครับ Echo นะครับ ปรับได้ตามชอบเลยนะครับ Echo ก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังอันนี้ผมเสียบขาไว้นะ เดี๋ยวเราจะถ่ายตัวที่ไม่ได้เสียบให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ทุกตัวเหมือนกันหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับนี่ก็จะสกรีน สันซาว POWERBIPOLAR นะครับ แล้วก็โมเดล SC 2026 นะครับ ด้านหลังเหมือนกันทุกรุ่นเลย ก็จะมีปลั๊ก AC ให้ตรงนี้นะครับ เนี่ย สามารถเสียบไฟบ้านไฟแรงของเราได้หมดนะครับ เริ่มแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบสนะครับกล้องไม่โฟกัสเลยนะครับ ชุดนี้จะเป็นเบสจะมีแจ็คให้2แบบนะครับ ก็จะมีแจ็ค phone แล้วก็ XLR นะครับ ลูกค้ามีแบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะครับเนี่ยหนึ่งวงก็คือ 1 เสียงนะครับ 1 เสียง ไปเข้า power base ข้าง R ไปเข้า power base ข้าง L ถัดมานะครับก็จะเป็น เสียงกลางนะครับที่จะเขียนว่า mid เนี่ย output mid นะครับ ข้าง R ไปเข้า power กลางข้าง L นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น horn นะครับ เนี่ย horn ก็มีแจ็ค2แบบให้เหมือนกันเลยนะครับนี่ ให้ดู 1 วงก็คือ 1 เสียงนะครับ ออก 1 เสียงนะ มีแจ็คแบบไหนใช้แบบนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแหลม นะครับ เสียงแหลม นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น pre out pre out คืออะไร pre out ก็คือเป็นเสียงรวมนะครับ เสียงรวมก็จะใช้ต่อเมื่อ มี cross ปั่นหรือว่า จะทำมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ทำมอนิเตอร์ได้นะครับ หลักๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนมากจะใช้ก็ต่อเมื่อมี cross ปั่นไปเสริมนะครับ ก็จะใช้ชุดนี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านอาจจะไปเอา ส่วนลูกค้าท่านอาจจะเอาไปทำมอนิเตอร์ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสัญญาณ Input นะครับ Input มาจากไหน มาจากเครื่องรับสัญญาณบลูทูธ มาจากโทรศัพท์ มาจากโน้ตบุ๊กเข้าตรงนี้นะครับ นี่ มีแจ็คให้ 2 แบบนะครับ มี RCA มี phone นะครับ เลือกใช้ได้เลยนะครับส่วนสวิตช์แดงๆตัวนี้นะครับ เนี่ยให้ดูกว้างๆ สวิตช์แดงๆตัวนี้จะมีตัวหนึ่งด้านหลังนะครับสำหรับปีรุ่นนี้ นะครับ หลายท่านก็คงจะงงๆแล้วว่ามันสวิตช์อะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบส2ระบบนะครับ ก็คือ เป็นเบส2 step นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนจะเอาไปใช้งานแนวแข่ง แนวโชว์ แนวแข็งๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ไม่ต้องยกขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือถ้าท่านไหนต้องการแบบเบสนุ่มๆหน่อยก็ยกขึ้นนะครับ เบสก็จะลูกใหญ่นุ่มนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตู้และขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละท่านนะครับ สามารถปรับด้านหน้าได้ แล้วก็สามารถยกลองฟังเสียงดูได้นะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการปรับ ใช้งานให้ดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลักการเดียวกันทุกรุ่นเลยนะครับ คล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะครับ แทบจะเหมือนกันทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เริ่มแรกให้เราเร่ง master ก่อนนะครับเร่ง master พอเราเร่ง master ประมาณนึงปุ๊บเนี่ยก็คือไฟมันวิ่งแล้วแสดงว่าสัญญาณเรามาแรงแล้วนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ วิ่งติดแดงก็โอเคแล้ว ทีนี้เราเลือกเร่งเลยจะเร่งเสียงอะไรนะครับ อยากเร่งแหลมก่อนไหมอยากเร่งกลางก่อนไหมก็ได้หมดนะครับ นี่เดี๋ยวลองดู นะครับ ความถี่นะครับเลือกได้นะครับ มันคว้านได้เยอะมาก นี่ นะครับ แหลมหยาบแหลมทิป นะครับ จบเลยนะครับ กลางนะครับ กลางเล็กกลางใหญ่ เบสนะครับ เราปรับได้ตามชอบนะครับ อยากได้ลึกๆก็หมุนมานี่ ถ้าหมุนอย่างนี้แล้วยังลึกไม่พอนะครับ ก็ ยกด้านหลังขึ้นนะครับ ยกเบสตัวนี้ขึ้น เบสก็จะลูกใหญ่ เบสจะลูกใหญ่นะครับ นะครับ พอเราแต่งได้เสร็จสรรพหมดแล้ว แล้วก็ มาคุมตรงนี้เอา เวลาเราจะเปลี่ยนเพลงแล้วก็มาคุมตรงนี้เอา เห็นไหมครับ เวลาเราจะเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนอะไรก็มาคุมตรงนี้เอานะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดตัวอยู่ 6,900 บาทนะครับ 6,900 บาท รวมค่าจัดส่งให้นะครับ ส่วนท่านไหนที่ เก็บปลายทางก็มัดจำ500 บาทนะครับล็อตแรกนะครับ ผมจะมีโปรพิเศษให้นะครับ 12 ตัวแรกนะครับ 6,500 บาทรวมส่งนะครับ ราคานี้แบบโอนนะ ถ้าหมด 12 ตัวแล้ว ผมจะขายอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งให้นะครับ ราคาแบบโอนนะ ส่วนเก็บปลายทางนะครับ ลูกค้าต้องมีมัดจำก่อนนะครับ ถ้าไม่มัดจำผมไม่ส่งให้นะครับ เพราะว่าของมันมีมูลค่าสูง แล้วก็ มันต้องใช้เวลาประกอบประมาณ 2 วันนะครับ 2-3 วันกว่าจะได้ส่งนะครับ ลูกค้าต้องมัดจำก่อนนะครับ ส่วนท่านไหนที่เคยซื้อขายอยู่แล้ว หรือว่าท่านไหนที่ติดตามผมอยู่แล้วก็ สะดวกโอนก็ยิ่งดีนะครับ 6,500 บาทรวมส่งนะครับ มี 12 ตัวนะราคานี้นะครับ ถ้าหมดแล้วก็ จะขายในราคาเต็มนะครับ 6,900 บาทนะครับส่วนไมค์นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบไมค์ให้ดูนะครับ ผมจะใช้ไมค์ เน่าๆนี่แหละนะครับนี่ <laughs> ใช้ไมค์เน่าๆนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ ก็เวลาเราจะใช้ไมค์แล้วกดตรงนี้เข้านะครับ ปุ่มมิวตรงนี้นะ เราเสียบรูไหนก็ได้นะครับ ไมค์1ไมค์2ได้หมดนะครับ พอเราเสียบปุ๊บแล้วก็ กดปุ่มมิวเข้าเราก็เร่งไมค์1ไมค์2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลอง นะครับสายไม่ค่อยดีนะไมค์นะครับ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
เสียงไมค์กับเสียงเพลงมันจะสัมพันธ์กันนะครับ มันจะปรับเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนชุดนี้จะไม่มีผลแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ไมค์นะครับ
Check one two
เราก็เปิดเพลงตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าไมค์เราเร่งลดตรงนี้นะครับ
Check one two ทดสอบ ทดสอบ1 2
ตัวนี้เป็นตัว Master ไมค์
Check one two
อันนี้จะเป็น Echo นะครับ
Check one two Check one two two one two
ทดสอบ อยากได้แบบไหนปรับตามชอบเลยนะครับ Echo ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เสียงดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ ส่วนตัวนี้ มีลูกค้าสั่งไปแล้ว1เครื่องนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยนะลูกค้าอยู่จังหวัดสระบุรีนะครับ ลูกค้าโอนเงินมาเรียบร้อยนะครับ ก็มีเจ้าของแล้ว1เครื่องนะครับ ส่วนอีก2เครื่องยังไม่มีเจ้าของนะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้ก็เอาไปลองได้เลยนะครับ 6,500 บาทรวมส่งแบบโอนนะครับ สนใจก็จัดได้นะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจและก็ สนับสนุนผมมาตลอดนะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับ